เลย นี่นะ ลื่นมากทุกคน นี่ขนาดผมถ่ายคลิปอะเนี่ยโคตรลื่นอะทุกคน ขนาดผมถ่ายคลิปยังลื่นเลย เฮ้ย ลื่นปื๊ดทุกคน โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่ใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในการหายใจทุกคนนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมก็จะมา สอนใช้แอป boost เกมนะครับนะ ซึ่งเกมที่ผมจะมา boost ในวันนี้เนี่ยก็คือ Free Fire นะครับผมนะก็ให้ทุกคนเข้าลิงก์ที่ผมทิ้งไว้เลยนะครับ เวลาเข้ามาเสร็จนะครับ ก็เลื่อนลงมาแล้วก็กดดาวน์โหลด เอ พี เค วี หนึ่งจุดศูนย์จุดห้า นะครับ กดไปเลยนะครับผมแล้วก็รอสักแป๊บนึงนะครับ แล้วเราก็รอตรงนี้ครับ รอนะฮะ โอเค เมื่อรอห้าวินะครับ เราก็กดตรงนี้ไปเลยแล้วกดดาวน์โหลดนะครับผม แล้วก็รอนะ โอเคนะครับผมทุกคน ตอนนี้เราเข้ามาในแอปแล้วนะครับนะ ก็ เครื่องไหนแรมน้อยก็เล่นลื่นได้นะครับผมนะ ซึ่งเวลาเข้าแอปมาเนี่ยก็ให้เรากด boost ไปที่ตรงนี้เลยนะครับ boost RAM นะครับ กดไปเลย ยิ่งแอปเยอะก็ยิ่งนานโอเคนะครับนะ ก็เอาเป็นว่าตัดไปเลยแล้วกันอ้าวผมแอปนี้เดียวโอเคไม่ต้องตัดแล้วนะฮะ โอเคเมื่อทำเสร็จเนี่ยก็ไปที่ ซี เอฟ เอ็กซ์ ทู นะฮะ เครื่องใครแรมหนึ่งจิกให้ปรับแรมหนึ่งจิกเนี่ยหรือมากกว่านี้เนี่ยให้ปรับเป็นเก้าร้อยหกสิบนะครับ แนะนำนะสองจิกก็ประมาณนี้นะครับสองถึงสามจิกนะ ซึ่งใครเยอะกว่านี้ก็ปรับได้เลยตามใจชอบนะฮะ แต่ผมแนะนำให้ปรับแค่นี้นะประมาณสี่จิกห้าจิกนะฮะแรมนะครับ แต่เครื่องผมแรมแค่ หนึ่งจุดห้า ผมปรับเป็นเท่านี้ละกันนะฮะ แล้วก็ เอฟ พี เอส นะครับ แนะนำให้ปรับเป็น เก้าสิบ นะฮะ ตรงกลางตรงนี้เลยนะกราฟิกก็ แล้วแต่เครื่องนะครับนะเครื่องใครแรงอะไรไม่แรงนะ ก็ขึ้นอยู่กับแรมด้วยนะครับ แต่ว่าผมปรับเป็น smooth นะฮะ แล้วกด next ไปเลย มันก็จะบูตนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะฮะ ไม่นานหรอกครับ รอก่อน โอเค เมื่อขึ้น Optimize เสร็จเนี่ย แล้วก็กดไปที่กากบาทตรงนี้นะครับผม นะ แล้วก็ไปที่ Boost Config ก็ได้นะครับ นะ อันนี้ก็ Ultra Boost ไปเลย นะ อันนี้ก็แนะนำให้ปรับนะครับ Ultra Boost นะครับ เมื่อเราปรับเสร็จนะครับ ก็ให้กดมาที่ Add Game นะครับ ไม่ใช่ว่าปรับในนี้เราไปเล่น Free Fire เลยนะครับ อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะ เราต้องมาเพิ่มในแอปนี้นะครับ กดไปเลยนะครับ แล้วก็หาแอปเกมที่เราต้องการ boost นะครับ ซึ่งผมต้องการ boost Free Fire แล้วก็ boost ไปเลยนะครับ กดตรงนี้นะครับ รอบหนึ่งฮะ แล้วเราก็กดออกมาครับ นะมันก็จะมี Free Fire เด้งเข้ามาแล้วนะครับ เราก็กดเข้าไปเลยนะก็จะเข้าอย่างรวดเร็วเลยนะครับ แล้วก็รอสักพักนะฮะ เย่เข้าช้าจังเลย มาแล้ว โอเคทุกคนมาแล้วนะครับ ผมก็กดเริ่มไปเลยนะ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับ ในโซนฟรีสไตล์แล้วกันนะ โชว์ให้ดูนะครับว่ามันลื่นนะฮะ ซึ่งก็ถ้าผมถ่ายคลิปมันก็จะแหลกๆนะนะ ผมก็ เดี๋ยวไปลองดูนะครับ เวลาผมถ่ายคลิปมันจะแหลกๆนะ อันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่จริงๆมันลื่นนะฮะ ลื่นมากๆเลยนะครับ ใครไม่เชื่อไปลองดูนะฮะ ถ้าใครแหลกก็แนะนำให้ใช้แอปนี้นะครับผมนะ ผมก็เข้าไปก่อนเลยนะครับผม โอเคมาแล้วมาแล้ว รอก่อนนะครับทุกคน อีโหลดช้า โหลดช้าจังเลย นี่นะ ลื่นมากทุกคน นี่ขนาดผมถ่ายคลิปอะเนี่ย โคตรลื่นอะทุกคน ขนาดผมถ่ายคลิปยังลื่นเลย เฮ้ย ลื่นปื๊ดทุกคน อันนี้จริงๆนะครับผมไม่ได้หลอกนะฮะ ไม่เชื่อลองดูเลยนะครับผมนะ ผมไม่ได้หลอกใครร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นะ ผมไม่หลอกคนดูหรอกครับ นะ เพราะว่าผมคนดีครับ ไอ้ฮิฮิฮิ นะก็เอาเป็นว่า ก็ไปลองมาใช้กันดูนะครับนะ ผมก็อยากจะแนะนำแอปดีๆให้กับทุกทุกคนนะครับ ผมนะซึ่งใครอยากให้ทำอะไรก็ขอมาได้เลยนะ เนี่ยลื่นขึ้นเยอะเลยทุกคน ปกติผมเวลาถ่ายคลิปจะแหลกมากนะ อันนี้ลื่นขึ้นมาเยอะเลยนะ แบบเกือบจะลื่นปื๊ดอะทุกคน แล้วก็ เอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปนะครับผมนะ เอ็ม พี โดน nerf เหรอ รู้สึกมันยิงยากขึ้น โอเคงั้นว่าก็จบเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผม